สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel UngUng Gaming สำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นไกด์ของ Ganyu นะครับ ตัวละครที่ปล่อยออกมาก็เกือบปีหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าก็ยังถือว่าเก่งมากนะครับ ตัวของ Ganyu ตอนปล่อยออกมาครั้งแรกเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น top meta เป็น top ดี พี เอส ของเกมเลย ในปัจจุบันนี้ในความคิดของผม ผมมองว่าเขาก็ยังเป็นตัว ดี พี เอส ระดับ top เหมือนเดิมนะครับ แค่ว่ามีตัวละครที่มีความเก่งไม่แพ้เขาเพิ่มขึ้นมา ที่จะเห็นได้ชัดเจนเลยคือตัวของอายากะที่เป็นธาตุน้ำแข็งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวของไรเดนที่ มี damage ค่อนข้างจะสูง แล้วก็อรรถประโยชน์เยอะด้วย แต่ยังไง Ganyu ก็ยังถือว่าเก่งอยู่ดีนะ เพราะว่าการชาร์จยิงของเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แรง แล้วก็ตัวของไม้ตายที่มีระยะกว้างทำ damage ได้ค่อนข้างแรง โดยเฉพาะยิ่งศัตรูเยอะเนี่ย damage มันก็ยิ่งทวีคูณ นอกจากนั้น Ganyu ยังเป็นตัวละครที่ยืดหยุ่นมาก เขาสามารถเล่นได้ถึงสามสายเลย ไม่ว่าจะเป็นสายแช่แข็ง สายละลาย หรือเล่นเป็น sup damage ก็ได้ เดี๋ยววิดีโอนี้เราก็จะมาคุยแนวทางการปั้นแล้วก็การเล่นของทั้งสามสายกันนะครับ เริ่มที่สายแรกก็คือสาย freeze หรือก็คือแช่แข็งนั่นเอง สายนี้จะเป็นสายที่เด่นในเรื่องกับการสู้ศัตรูจำนวนเยอะๆ แล้วก็เป็นพวกศัตรูขนาดเล็กขนาดกลางที่สามารถถูกแช่แข็งได้ ซึ่งทีมของ Ganyu สายนี้เนี่ยก็จัดว่าเป็นหนึ่งในทีมที่ทำ damage เป็นหมู่ได้มากที่สุดในเกมเลยนะ สำหรับรูปแบบการจัดทีมนะครับ หลักๆเราจะเล่นเป็น สองน้ำแข็ง หนึ่งน้ำ หนึ่งลม ตัวน้ำแข็งที่เอามาเล่นคู่กับ Ganyu ที่นิยมก็จะเป็นตัวของโรซาเลียกับเดีโอนาเพราะทั้งสองตัวนี้สามารถฟื้นพลังงานให้ Ganyu ได้ค่อนข้างเยอะ รวมถึงโรซาเลียเนี่ยก็มี cooldown ไม่ตาย สิบห้า วิเท่ากับ Ganyu เลย ส่วนตัวของเฉินเหอก็เป็น choice ที่ผมมองว่าโอเค แต่ว่าไม่ตายเขา cooldown ยี่สิบ วินะครับ การวง combo มันอาจจะไม่ลงตัวเท่าไหร่ ส่วนตัวธาตุน้ำที่เด่นๆก็จะเป็นตัวของโมนากับโคโคมิที่สามารถแปะน้ำจากนอกสนามได้ทั้งคู่ ส่วนซิงชิวก็จะเล่นลำบาก เพราะว่าต้องใช้การโจมตีธรรมดา ซึ่ง Ganyu ไม่ได้เน้นตรงนั้น สุดท้ายคือตัวธาตุลมที่เราเอามารวบก็จะมีเวนตี้ที่รวบได้ดีมาก แล้วก็ช่วยฟื้นพลังงานไม่ตายให้ได้ กับตัวของคาซึฮะที่สามารถเพิ่ม damage ได้เยอะมากนะครับ โดยส่วนตัวผมชอบเล่นตัวเวนตี้มากกว่า เพราะมันทำให้การวนไม่ตายค่อนข้างง่าย แต่ถ้าคุณไม่มีทั้งสองตัวก็ใช้เป็นตัวของซูโคสแทนไปก่อนก็พอได้ เรามาดูตัวอย่าง combo กันนะครับ เริ่มจากให้ตัวของ Ganyu กดสกิล V ตามด้วยไม้ตายก่อน อันนี้ก็จะเป็นการแปะธาตุน้ำแข็งให้ศัตรู แล้วเราก็ใช้ตัวของเวนตี้ skill กับไม้ตาย เพื่อสร้างลมน้ำแข็งขึ้นมา แล้วก็เป็นการลดต้านทานน้ำแข็งนะ มาที่โมนากดไม้ตายแล้วก็ skill V นะครับ เพื่อแช่แข็งศัตรู แล้วก็ใช้ buff จากโอเมนด้วย มาที่เดีโอนากด skill V ค้างเพื่อสร้างอนูธาตุ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Ganyu นะครับ มาเก็บอนูธาตุ กด skill V แล้วก็ชาร์จยิงประมาณ สองถึงสาม ครั้ง เพื่อรอ cooldown ของตัวไม้ตาย ยิงไปสองนัดนะครับ แล้วก็กดไม้ตาย จากนั้นคุณก็วนกลับไปเวนตี้เหมือนเดิม คือ combo มันจะเป็น combo สิบห้า วิที่มีแค่ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นแค่ตัวอย่าง combo ช่วงท้ายเกมนะครับ ถ้าคุณเพิ่งเล่นกด combo แบบนี้ไม่ได้เป๊ะๆก็ไม่ต้องซีเรียสนะ เพราะว่าการจะกดให้ได้เป๊ะๆแบบนี้คือค่าฟื้นพลังงานมันค่อนข้างจะต้องเยอะมากนะครับ มาดูอีก combo ที่น่าสนใจสำหรับคนที่ไม่ชอบชาร์จยิงนะครับ หรือเล่นในมือถือชาร์จยิงไม่ถนัด เริ่มจาก Ganyu วางดอกบัวก่อน โมนากด skill V เพื่อทำการแช่นะ แล้วก็เป็นเวนตี้นะครับ skill V กับไม้ตาย แล้วก็โรซาเลีย skill E กับไม้ตาย อันนี้ก็เป็นการพุ่งเข้าหาศัตรู จากนั้นสลับกลับมาที่ Ganyu กดไม้ตายอย่างเดียวนะครับ skill V ยังไม่ต้อง แล้วก็โมนาไม้ตายอย่างเดียวเช่นกัน มาเป็นเวนตี้กด skill V อย่างเดียว แล้วก็โรซาเลีย skill E อย่างเดียว จากนั้นก็วนกลับมาที่ Ganyu นะครับ เริ่มวางดอกบัวก็คือเริ่มวน combo แบบเดิม เป็นทีมที่รอบ combo สิบห้า วิพอดี แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้การชาร์จยิงเลย ช่วงแรกก็อาจจะมึนๆหน่อยนะ แต่ว่าพอคุณจำ step ได้แล้ว มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับทีมนี้ สายการเล่นแบบที่สองก็คือสายละลายนะครับ ในสายนี้จะเน้น damage การชาร์จยิงเป็นหลัก แล้วก็มี damage เป้าหมายเดี่ยวที่สูงกว่าแบบแรก สำหรับการจัดทีมนะครับที่คุณต้องมีก็คือตัวโล่หนึ่งตัว เพราะว่าสายนี้คุณชาร์จยิงในพื้นเบนเน็ต เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะโดนขัดจังหวะได้ค่อนข้างง่ายมากนะครับ การมีตัวโล่จะทำให้คุณเล่นง่าย ซึ่งจงหลี่เป็น choice ที่ดีที่สุด แต่ถ้าคุณไม่มีจริงๆก็อาจจะใช้ดิโอนาแทนไปก่อน แล้วก็มีตัวของเบนเน็ตมาเป็นตัว buff ตัว heal ส่วนตัวที่สี่เนี่ยก็จะเป็นตัวแปะธาตุไฟ ซึ่งหลักๆที่เขาใช้ก็จะมีตัวของเซียงหลิงกับคาซึฮะ กรณีที่คุณใช้เซียงหลิงนะครับ combo ก็จะไม่ยุ่งยากอะไร คุณใส่โล่จงหลี่ วางพื้นไม้ตายเป็นเน็ต จากนั้นก็ใช้ไม้ตายเซียงหลิงเพื่อแปะธาตุไฟ แล้วก็ให้ Ganyu ชาร์จยิงเรื่อยๆ จนไม้ตายของเซียงหลิงหมด จากนั้นก็ฟื้นพลังงานไม้ตายแล้วก็วนเหมือนเดิมนะครับ ในการเล่นทีมแบบนี้คุณอาจจะไม่ต้องกดไม้ตายก็ได้ เพราะว่ามันมีโอกาสที่ไม้ตายเนี่ยจะไปขัดการทำ combo ธาตุ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณใช้คาซึฮะนะครับ combo มันจะซับซ้อนขึ้นนิดนึง ก็เริ่มจากการใส่โล่ก่อนเหมือนเดิม จากนั้นวางดอกไม้ Ganyu แล้วก็ชาร์จยิงหนึ่งครั้งนะครับ ตรงนี้ศัตรูก็จะติดธาตุน้ำแข็ง แล้วคุณใช้ไม้ตายของเบนเน็ต คุณจะเห็นว่าตัวศัตรูนะครับจะไม่ติดธาตุอะไรในตอนนี้ แล้วให้คุณสลับไปเป็นคาซึฮะ คุณยืนรอแป๊บหนึ่ง แค่แป๊บเดียวจริงๆอ่ะ ก็คือหลักๆก็คือให้ตัวของคาซึฮะเนี่ยเขาติดสถานะธาตุไฟนะครับ จากนั้นคุณกดไม้ตาย พอคุณกดไม้ตาย มันจะเป็นจังหวะที่ดอกไม้ของ Ganyu ที่เราวางเอาไว้เนี่ยมันทำการระเบิดพอดี แล้วศัตรูจะติดน้ำแข็ง จากนั้นไม้ตายของคาซึฮะนะครับ ก็จะทำการลดต้านทานธาตุน้ำแข็งของศัตรู พร้อมกับสร้าง field ธาตุไฟขึ้นมา เพราะว่าตัวคาซึฮะเนี่ยเขาติดสถานะธาตุไฟอยู่ จากนั้นคุณก็ให้ตัวของ Ganyu นะครับมาชาร์จยิงประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง พอชาร์จยิงครบแล้ว คุณก็ฟื้นพลังงานไม้ตายของเบนเน็ตกับคาซึฮะ แล้วก็วน combo แบบเดิมได้เลย อีกวิธีหนึ่งที่ใช้ได้ก็คือใช้ไม้ตายของเบนเน็ตคู่กับไม้ตายของจีน มันก็จะทำการกระจายธาตุไฟใส่ศัตรูรอบๆเรื่อยๆได้ สายที่สามก็คือสาย sup damage นะครับ ก็จะใช้แค่ skill กับไม้ตายนะ ซึ่งด้วยความที่ไม้ตายของ Ganyu เนี่ย มันทำ damage ได้กว้าง แปะธาตุน้ำแข็งได้ค่อนข้างจะดี แล้วก็ระยะเวลามันนานนะครับ คุณก็สามารถเอาไปเล่นทำ combo ธาตุอย่างเช่นแช่แข็งก็ได้ นำไฟฟ้าก็ได้ หรือเป็นละลายก็โอเคเช่นกัน แล้วก็ด้วยความที่ไม้ตายของ Ganyu เขาสามารถ buff โบนัสความเสียหายน้ำแข็งให้คนในทีมได้ คุณก็สามารถเอาไปใช้ sup ตัวน้ำแข็งอย่างเช่นอายากะได้ด้วยนะครับ แถม skill ธาตุของ Ganyu เนี่ยก็สร้างอณูธาตุได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ประมาณ สี่ ลูกทุก สิบ วิ ก็เป็นแบตเตอรี่ที่ถือว่าโอเคด้วยเช่นกัน ตรงนี้จะเป็นเทคนิคการชาร์จยิงให้เร็วขึ้นที่ผมชอบใช้นะ แล้วก็จะใช้ได้แค่ในคอมนะครับ ก็คือเราเริ่มจากกดคลิกซ้ายที่เมาส์ค้างเอาไว้เพื่อเริ่มเล็งยิง หลังจากนั้นพอเรายิงออกไปนะครับ ให้เรากดตัว อาร์ พอเรากดตัว อาร์ เนี่ย มันจะกลับมาในโหมดเล็งยิงอีกรอบหนึ่ง ซึ่งทำให้เราสามารถชาร์จยิงนัดต่อไปได้ทันทีเลย คราวนี้พอเรายิงนัดที่สองนะครับ ก็ให้เรากด dash เพื่อออกจากโหมดเล็ง แล้วก็กดคลิกซ้ายค้าง คือเริ่มวน combo ใหม่ได้เลย ไอเดียก็จะประมาณนี้นะครับ จริงๆเรื่องของการทำให้เล็งยิงได้เร็วขึ้นเนี่ย มันก็มีหลายวิธีนะ แต่ว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ผมมองว่าไม่ได้ยากมากนะครับ ฝึกนิดนึงก็ชินแล้ว แล้วก็ประหยัดเวลาไปได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะ มาที่พรสวรรค์ที่ควรอัพนำนะครับ ถ้าคุณเล่นสายแช่แข็งก็อัพการโจมตีธรรมดากับไม้ตายคู่กันได้ แล้วก็ถ้าจะมอบมงผมก็แนะนำเป็นโจมตีธรรมดาก่อนนะ ก็คือชาร์จยิงนั่นแหละ เพราะว่าเวลาคุณไปเจอศัตรูตัวเดียวอย่างเช่นพวกบอสเนี่ย damage จากการชาร์จยิงมันจะสำคัญกว่าไม้ตายนะครับ ส่วนถ้าคุณเล่นเป็นสายละลายหรือสาย melt ก็เน้นเป็นชาร์จยิงอย่างเดียวได้เลยนะครับ skill V กับไม้ตายทิ้งไว้แค่หกก็ได้ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นสาย support ก็อัพเป็นไม้ตายนำแล้วก็ skill V สักเลเวลหกส่วนโจมตีธรรมดาชาร์จโจมตีนี่คือคุณจะไม่อัพก็ได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะไม่ได้เล่นสายอื่นเลยจริงๆ ต่อที่ในส่วนของกลุ่มดาวนะครับ กลุ่มดาวหนึ่งก็คือเวลาคุณชาร์จยิงแบบเต็มแล้วก็ยิงโดนศัตรู จะทำให้ศัตรูโดนลดต้านทานน้ำแข็ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเป็นศัตรูทั่วไปที่มีต้านทานน้ำแข็งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะโดน damage แรงขึ้น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย ถือว่าค่อนข้างเยอะมาก แต่ถ้าเกิดว่าในทีมคุณมีตัวธาตุลมที่ใช้เซตสีลมลดต้านทาน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วเนี่ย damage ที่เพิ่มขึ้นมามันจะกลายเป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แทน ซึ่งก็ยังถือว่าโอเค แล้วก็นอกจากนี้เวลาคุณชาร์จยิงนะครับ Ganyu จะได้พลังงานไม้ตายฟื้นกลับมา สอง หน่วย ซึ่งก็ถือว่าโอเค เพราะฉะนั้นกลุ่มดาวหนึ่ง Ganyu ถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่ค่อนข้างจะดีมาก ส่วนดาว สอง ทำให้คุณเก็บชาร์จ skill E เพิ่มได้ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ ยกเว้นว่าคุณจะกดได้ถึงดาว หก นะ ส่วนดาว สาม เพิ่มเลเวลไม้ตาย อันนี้ก็ถือว่าโอเคกับสายแช่แข็งแล้วก็ support ดาว สี่ จะทำให้ศัตรูที่อยู่ในพื้นไม้ตาย ค่อยๆโดน damage แรงขึ้นเรื่อยๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นทุกๆ สาม วิ สูงสุดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ต้องบอกก่อนว่าตัวความเสียหายที่โดนเพิ่มขึ้นตรงนี้นะครับ มันไม่ใช่ตัวคูณแยกนะ มันจะคิดเหมือนพวกโบนัสความเสียหายธาตุนะครับ คือต้องไปรวมกับพวกโบนัสความเสียหายน้ำแข็งอะไรพวกนั้นก่อน แล้วค่อยไปคูณทีหลัง เพราะฉะนั้น damage ที่เพิ่มขึ้นมาจริงๆเนี่ย มันไม่ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตีว่าประมาณครึ่งหนึ่งแล้วกันประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะครับ แล้วก็ตัว debuff ตรงนี้เนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์ต่อเนื่องหลังจากหมดเวลาไปอีก สาม วิ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณกดไม้ตายได้ต่อเนื่องเรื่อยๆเนี่ย คุณก็สามารถทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เรื่อยๆ ไม่ต้องเก็บ stack ใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่ค่อนข้างดีมาก โดยเฉพาะกับสาย support นะ ส่วนกลุ่มดาว ห้า เพิ่มเลเวล skill E อันนี้ไม่จำเป็นเลย แล้วก็กลุ่มดาว หก ก็คือหลังจากคุณกด skill E ไป คุณสามารถเล็งแล้วก็ยิงได้เลย คือคุณไม่ต้องเสียเวลาในการชาร์จนะครับ คุณกด skill E เล็งยิง skill E เล็งยิงได้เลย ไม่ต้องเสียเวลาชาร์จ ซึ่งมันทำให้ Ganyu เนี่ยรีด damage ได้เร็วมาก โดยเฉพาะยิ่งเป็นสายละลายเนี่ย damage จะทำเพิ่มมาได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ ถือเป็นกลุ่มดาวที่ค่อนข้างจะโหดมาก เพราะฉะนั้นกลุ่มดาวสำคัญของ Ganyu ที่ผมแนะนำก็คือ หนึ่ง สี่ แล้วก็ หก นะครับ แล้วก็ร้านเติมเกมที่ผมแนะนำถ้าคุณจะกดกลุ่มดาวนะ หรือตัวละครอะไรก็ตาม ก็ร้าน PowerPay แน่นอนนะ เพราะว่าร้านนี้ประหยัดไปได้เยอะมากนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วย ผมเติมมาเป็นปีละนะครับ ไม่เคยมีปัญหาเรื่องแฮกเรื่อง refund ปลอดภัยไร้ทิมมี่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเติมเกมก็แนะนำ PowerPay นะ มาในส่วนของเซต อาร์ติแฟค สำหรับสายแช่แข็งก็แนะนำเป็นสีน้ำแข็ง เพราะว่าได้โบนัสน้ำแข็งเพิ่ม แล้วก็ได้อัตราคีเพิ่มขึ้นสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าศัตรูติดแช่แข็งนะ ถ้าเป็นสายละลายก็มี สอง ทางเลือกก็คือ สี่ Wanderer กับ สี่ ชิเมนาวะนะครับ ซึ่ง สี่ ชิเมนาวะจะทำ damage ได้แรงกว่า แล้วก็คุณไม่ต้องซีเรียสเรื่องของการเสียพลังงานก็ได้ เพราะว่าสายละลายเนี่ยคุณไม่ค่อยกดไม้ตายอยู่แล้ว แล้วก็เซตนี้มันฟาร์มคุ้มด้วย เพราะว่าคุณได้ฟาร์มตัว Emblem ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะฟาร์มก็แนะนำเป็นเซตนี้ อีกเซตหนึ่งที่โอเคก็คือ สี่ Ray Tracing Bolide นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเคยฟาร์มเอาไว้แล้ว ออฟมันสวยมากเนี่ย ก็ใช้อันนี้แทนไปก่อนได้เช่นกัน ส่วนสาย support ก็ใช้เป็น สี่ Emblem ก็ได้ ได้ฟื้นพลังงานได้ไม้ตายแรงขึ้น หรือใช้เป็น สี่ No Base เอา damage ไม้ตาย แล้วก็ buff พลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีม ซึ่งตัว buff พลังโจมตีตัวนี้ไม้ตายของ Ganyu เขาไม่สามารถใช้ได้นะครับ เนื่องจากว่าไม้ตายของ Ganyu มันเป็น snapshot มันคำนวณ damage ตอนร่าย แต่ว่า buff อันนี้มันทำงานหลังจากที่ Ganyu ร่ายไม้ตายแล้ว สำหรับค่าพลังนาฬิกาโดยพื้นฐานแล้วก็ใช้เป็นโจมตี แต่ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็นสายละลายจะใช้เป็นชำนาญธาตุก็ได้ และถ้าเกิดคุณเล่นเป็น sup damage คุณจะต้องการฟื้นพลังงานประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ายังมีไม่พอก็ใช้เป็นฟื้นพลังงานก็ได้ ส่วนถ้วยก็ใช้เป็นโบนัสความเสียหายน้ำแข็ง แล้วก็ส่วนหมวกเป็นอัตราคิหรือความแรงคินะครับ พวกค่าพลังรองนะครับ ถ้าเป็นสายแช่แข็งหรือ support เนี่ย คุณก็เน้นเป็นอัตราคิ ความแรงคิ โจมตี แล้วก็ฟื้นพลังงาน ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นสายละลายเนี่ย คุณอาจจะไม่ต้องซีเรียสเรื่องฟื้นพลังงานก็ได้ เพราะว่าคุณไม่ต้องกดไม้ตายก็ได้นะครับ แล้วก็เอาเป็นค่าชำนาญธาตุแทน เพื่อให้การทำละลายเนี่ยมันแรงขึ้น คราวนี้คำถามที่มีคนถามบ่อยก็คือว่า Ganyu ควรมีอัตราคิเท่าไหร่ คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่า Ganyu มีอัตราคิจากหลายแหล่ง อย่างแรกก็คือเรื่องของตัวสีน้ำแข็งที่เขาสามารถเพิ่มอัตราคิได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าศัตรูติดแช่แข็ง อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดว่าคุณมีสังท้องน้ำแข็ง แล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากพรสวรรค์เลื่อนขั้นหนึ่ง ซึ่งอันนี้จะมีผลกับแค่การชาร์จยิงเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น สี่สิบ บวก ยี่สิบ บวก สิบห้า รวมแล้วก็เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว พอคุณได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ คุณก็ค่อยเอามาบวกกับอัตราคิที่เป็นค่าพลังตรงนี้นะครับ อย่างในเคสของผม Ganyu ก็จะมีอัตราคิอยู่ประมาณ แปดสิบเก้าจุดเจ็ด เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งมันเหลือเฟือแล้วนะครับ แต่กรณีที่สมมุติคุณไปสู้กับบอส แล้วคุณทำแช่แข็งศัตรูไม่ได้ มันก็จะโดนลดอัตราคีลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่า อาร์ติแฟค สีน้ำแข็งเนี่ย ถ้าคุณแช่ไม่ได้ มันก็ได้อัตราคีเพิ่มแค่ ยี่สิบ นะครับ มันก็จะเหลือแค่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือของชาร์จยิงนะ ถ้าเป็นพวกสกิล E กับไม้ตายเนี่ย อัตราคีมันต้องลดไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยภาพรวมแล้วตัวของ Ganyu ควรมีอัตราคีที่รวมทุกอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ในช่วงประมาณ หกสิบ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าคุณเล่นเป็นสายละลายเนี่ย ก็เอาให้ตรงนี้มันได้สักประมาณ หกสิบ อัพละกันนะครับ support ก็เช่นกัน ถ้าเป็นสายแช่แข็งก็ยังไงมันน่าจะเกิน หกสิบ อยู่แล้วแหละ สักประมาณช่วง แปดสิบ ถึงไม่เกิน ร้อยหนึ่ง นะครับ ก็เป็นจุดที่โอเค ต่อที่ในส่วนของอาวุธนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมอ้างอิงจากเว็บเครื่องชิงเมนนะ ก็จะมี damage ของสายแช่แข็งกับของละลายนะครับ ซึ่งอาวุธที่ดีที่สุดของ Ganyu แน่นอนว่าเป็น เอมอส นะครับ อันนี้เป็น damage ที่คำนวณกรณีที่มี buff แค่ สาม ขั้นนะครับ เผื่อใครไม่รู้ก็คือว่าการชาร์จยิงของ Ganyu มันจะได้ buff จาก เอมอส อย่างน้อยๆ สาม ขั้นแน่นอน ต่อให้คุณยืนชิดศัตรูก็ตาม เพราะว่าลูกธนูของ Ganyu มันจะมีจังหวะที่ลอยขึ้นข้างบนก่อน แล้วค่อยระเบิดลงมานะครับ ซึ่งมันก็นับเวลาตรงนั้นด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้คือ damage ขั้นต่ำ แล้วก็ถ้าคุณยืนห่างหน่อยเป็น สี่ห้า ขั้นเนี่ย damage มันก็แรงกว่านี้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ tier สูงสุดแน่นอน ส่วน Thundering Pulse Polar Star แล้วก็ Skyward Harp นะครับ สามอันนี้ก็มี damage ที่ลดลงมาตามลำดับ ก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็อาวุธ craft นะครับ มี Prototype กับ Hamayumi Prototype ถ้าเกิดว่าคุณสามารถยิงจุดอ่อนได้ อันนี้เป็นขัด ห้า นะ ก็จะเห็นว่าทำ damage ได้ค่อนข้างจะสูง สูสีกับพวก ห้า ดาวขัด หนึ่ง เลย แต่ว่าถ้าเกิดคุณยิงจุดอ่อนไม่โดน หรือว่าศัตรูมันไม่มีจุดอ่อนเนี่ย damage มันก็จะตกลงมาค่อนข้างเยอะมาก ส่วน Hamayumi ขัด ห้า เวลาพลังงานไม่เต็มนะครับ ถ้าเป็นสายละลายก็ทำ damage ได้พอๆกับ Prototype เลย เพราะฉะนั้นถือว่าเป็น choice ที่โอเคเลยสำหรับคนที่เล่นสายละลาย ส่วน Black Cliff ตรงนี้เป็น damage แบบไม่มี buff นะครับ ถ้าคุณได้ buff เพิ่ม damage ก็น่าจะสูสีกับพวกตัวอาวุธครับ แต่เวลาเราไปสู้บอสจริงๆเนี่ย มันก็ไม่สามารถเก็บ buff ได้ มันก็ใช้ยากนิดนึง แล้วก็ตัว Battle Pass Damage ก็ไม่ได้สูงมาก แต่ว่าสามารถช่วยรวบได้ ส่วนสาย support นะครับ ที่เด่นก็จะเป็นตัวของ Polar Star ที่มีบวกโบนัสความเสียหายไม่ตาย ส่วนพวก Skyward Amos Thundering ก็ไม่ได้ต่างกันมาก ส่วน Energy Damage น้อยสุดแต่ให้ฟื้นพลังงานนะ แล้วก็ buff เพื่อนได้ด้วยก็ถือว่าเป็น choice ที่โอเคเลย สำหรับ สี่ ดาวที่น่าสนใจก็จะมีตัว Favonius กับ Sacrificial ที่แก้ปัญหาเรื่องฟื้นพลังงานได้ กับตัวของ Stinglet นะครับที่ให้ damage ไม้ตายเพิ่มขึ้นเยอะ แล้วก็ตัวของ โมอุนมูนที่ให้ damage ไม้ตายเพิ่มเช่นกันนะ โดยสรุปแล้ว Ganyu ก็ยังเป็นตัว damage หลักที่เก่งมากๆตัวหนึ่งของเกมนะครับ ถึงแม้ว่าจะผ่านมาปีนึงแล้วก็ตาม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณยังขาด damage หลักน้ำแข็งแล้วก็ชอบตัวของ Ganyu เนี่ย คุณก็กดได้เลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็ในอนาคตเนี่ย ต่อให้มันมีตัว damage หลักที่เก่งกว่า จริงๆก็อย่างเช่นอายากะนะครับ ที่ค่อนข้างจะเด่นเรื่อง damage เป้าหมายเดี่ยวมากกว่าเนี่ย คุณก็สามารถเอา Ganyu มาเป็นตัว support ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในระยะยาวเนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะคุ้มมาก แต่ถ้าคุณมีอายากะอยู่แล้ว หรือว่าคุณไม่ชอบสไตล์การชาร์จยิงของ Ganyu เนี่ย คุณก็ข้ามไปรอกดอายากะก็ได้ และนี่ก็คือทั้งหมดของวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวส่วนที่เหลือก็จะเป็น showcase ที่ผมไปลง Abyss รอบล่าสุดให้ดูนะ แล้วก็มีของสวมใส่อยู่ช่วงท้ายไว้เป็นแนวทางนะครับ ยังไงถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ
この仕事は排除するべきですね。
運命の虚栄。これが運命です。運命が水面に映るのです。
運命の虚栄。
岩王帝君のために。
ふう。
逃げようなんて思わないでよね。
運命よ、ここにいでよ。
召喚化粧。
アビスの潮なり。
風雪の縮図。
ここだよ。
の
風だ。運命には逆らえません。
部外者禁止。はっ。瑠璃のように落ちなさい。
破滅はもう止められない。審判。
お触り禁止。
狂乱の波は満ちた。世界が。
部外者禁止。瑠璃のように落ちなさい。
一緒に遊ぼうよ。
はっ。やっ。はっ。召喚。
ふう。
お触り禁止。
足元に気をつ。
はっ。岩王帝君のために。
ふう。
やっ。
反省しなさい、酔っ払いさん。ここだよ。私とはま。
召喚化粧、風雪の縮図。
甘えたにゃ。
やっはっやっはっ
ふう。
はっやっ岩王帝君のために。次の仕事は岩王帝君のために。
みんながそばにいて。風の雲の行くごと。
運命よ、ここにいでよ。
やっはっ。
見て見て。
いってててて。一体どこから。
あ。